ตรงนี้จะเป็นจุดสปริงเวย์นะครับ สปริงเวย์นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เขากำลังซ่อมแซมอยู่นะครับ กำลังซ่อมแซมอยู่ เป็นตัวกลไกการทำงานของเขื่อนนะครับเปิดปิดน้ำ ตอนนี้ไม่มีน้ำ ด้านบนข้างล่างก็จะเป็นจุด สปริงเวย์ ครับเขื่อนขุนด่านปราการชล ช่างก็กำลัง ซ่อมอยู่นะครับ โอ้ตอนนี้โชเฟอร์เราเร่งสุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับต้องไปคืนรถเขาก่อนนะครับ ภาพบรรยากาศจากกล้องแล้วกันนะ เนี่ยมองลอดไอ้แผงเหล็กลงไปก็จะเป็นใน อ่างเก็บน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ ยาวไปครับ ไป เขื่อนขุนด่านปราการชล โอ้โหแรงมากครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ภาพบรรยากาศ เหลือเวลาอีกสี่นาทีนะครับก็จะไปส่งรถเขาก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการมาเที่ยวตรงนี้แล้วนะ ให้ท่านดูภาพบรรยากาศมุมหลังรถ ที่เรา ถ่ายนะครับ นี่เลย ตรงนี้จะเป็นบริเวณป้ายขุนเขื่อนขุนด่านปราการชล นี่ครับ มุมด้านหลัง ฝั่งนี้ เป็นจุดถ่ายภาพนะครับ โอ้โหขึ้นอย่างเดียวครับ ไปเรื่อยๆครับ มาถึงจุดที่เราจะต้อง ปล่อยรถแล้ว
ไปเดินดูตรงนั้น
นะฮะ
เข้าไปตรงไหนอะ
ที่เดิม
ไปส่งรถ
เรามาถึงจุดที่จะต้องส่งรถแล้วนะครับ คนเยอะมาก